กับทีมผู้ฝึก มื้อนี้ผู้ป่อบ่อยู่นะครับ ผู้ป่อบ่อยู่แต่ บาดนี้อีกบาท ผู้ที่ถือ เสียดสีหลายกว่าหมู่ อีกคนหนึ่ง อีกบ่เป็นคนหนึ่งหรอกหลายคน เอา รองอันดับ2อันดับ3คนน้องแก๊กน้องเมียนน้องสันใช่ล่ะเอายืนขึ้นนะลูก ช่วงนี้ คือแรงเสียดทานเรียกแรงกดดันจาก
ผม
นี่แหละ เพราะว่า งานบ่ได้อยู่ก็เป็นห่วงอย่างงานมันบ่ออกอย่างงานบ่เดินแต่มาให้เขาแต่ว่าเขาก็บ่เคยเขียนที่เป็นเขียนอยู่กับบ่ชัดเขียน
เครียด
ต้องสันน้องเมียนไอ้แก๊ก แล้วก็ อันนี้มอบมงให้ เดี๋ยวนี้ก็กำลังจอยตาคนอยู่วงแล้ว กูต้อยใช่ละกูต้อย ใช่ละ เดี๋ยววันนอกเออ อันนี้ก็คือแย่งเสียดท่านที่แบบ ความกดดันจากหัวหน้าเกี่ยวเข็นกันเพื่อให้ได้เป็นผลงาน ที่ของชุดเพียงงานแต่ ย่ายสวยตายเดือน กุมภาพันธ์บ่เดือนนี้หน้า แม่ออด แม่ออด พี่แบงมาตัดชุด อันนี้คือมาประจำอันนี้ผมเลยก็ต่อย มาตัดชุดตั้งแต่เนี่ยนี่สวยแล้วเดือนกุมภาพันธ์มาตัดชุดเลย นะ ผู้ออกแบบคิดแต่ผมมีผู้เห็นมันก็บ่เป็นอย่างที่ทุกอย่างมันเชื่อมมันสัมพันธ์กันเป็นหมด แล้วแต่ฉากเวทีสวยๆเพิ่นบอกว่าเพิ่นเสียวหัวใจมาไว้ใจกันลอยแล้วสั่นโอ้ยพี่เย็บเอง เพิ่นมาไปนะหลายขนาดแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเสียวหัวใจไว้ใจกันลอยเพิ่นมักผู้ใด แม่น แบบพี่แบบน้องเขาอยู่กันแบบพี่แบบน้องเนาะวันนี้เขาก็สิได้เศร้าเมื่อยแล้วและ